ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการจ่ายเงินเองที่ไดโซะนะครับ อันดับแรกเราก็ไปหยิบถุงที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเลือกภาษานะครับ และก็ไปเลือกวิธีการชำระเงินด้วยการ์ดนะครับ และเครื่องก็จะทำการแสดงสัญลักษณ์ให้เราเสียบบัตรนะครับ เราก็ทำการเสียบบัตร เอ ที เอ็ม ของเราเข้าไป หลังจากนั้นเราก็มาแตะที่ราคาถุงที่เราหยิบมานะครับ เราก็ทำการยิงบาร์โค้ดสินค้าที่เราจะชำระเงินนะครับ ถ้าหากเรายิงบาร์โค้ดแล้วเครื่องมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา ให้เราแตะตรงที่ลูกศรสีแดงที่ผมมาร์กไว้นะ เพื่อทำการยิงบาร์โค้ดใหม่ ถ้าหากเรายิงใหม่แล้วเกิดสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีกรอบให้เราแตะเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาเปลี่ยนจากยิงบาร์โค้ดให้มายิงที่ คิว อาร์ Code แทนนะครับ หลังจากที่ยิง คิว อาร์ Code เสร็จแล้วให้เรามาเช็คความถูกต้องของรายการสินค้าที่เรายิงไปนะครับ หากถูกต้องแล้วให้กดตามลูกศรสีแดงที่ผมมาร์กไว้มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วรอให้เครื่องแสดงสัญลักษณ์ให้เราถอดบัตรออกได้นะครับ แล้วเราก็ทำการถอดบัตรออกได้เลยนะครับ เป็นการเสร็จ